บางครั้งคนไม่ได้ต้องการคำตอบ พวกเขาต้องการคนที่รับฟังด้วยหัวใจ วันนี้เราจะพูดถึง Empathy พลังเงียบที่เปลี่ยนความสัมพันธ์และมุมมองชีวิตได้จริง Empathy ไม่ได้หมายถึงการเห็นด้วยกับทุกอย่างของผู้อื่น แต่มันคือทักษะในการรับรู้ความรู้สึกของเขาโดยไม่ตัดสิน เวลาที่เราฟังใครสักคนด้วยความตั้งใจ สมองของเราจะใช้กลไกที่คล้ายกับการจำลองสภาพจิตใจของเขา ทำให้เราเข้าใจโลกจากมุมมองของเขาจริง ๆ ลองถามตัวเองว่า ถ้าเป็นเราในสถานการณ์เดียวกัน เราจะรู้สึกอย่างไร ความเข้าใจนี้ช่วยลดความขัดแย้ง เพิ่มความไว้ใจ และทำให้ความสัมพันธ์ทุกประเภท ครอบครัว เพื่อน คนรัก เพื่อนร่วมงาน แข็งแรงขึ้น Empathy คือทักษะไม่ใช่นิสัยติดตัว คุณฝึกได้ผ่านการฟังโดยไม่รีบแก้ปัญหา การถามคำถามเบาๆที่ช่วยให้เขาคิดชัดขึ้น และการยอมรับว่าความรู้สึกของเขามีความหมาย เมื่อคุณเข้าใจคนอื่นมากขึ้น คุณก็จะเข้าใจตัวเองมากขึ้นเช่นกัน ถ้าคุณอยากพัฒนา Empathy ให้ลึกขึ้น กดไลค์ แชร์ และติดตามไว้ เราจะไปต่อด้วยเทคนิคการฟังแบบลดการตัดสินใจ เพื่อความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นทุกวัน